เรียนรู้สับเซตภายใน 5 นาทีมาดูกันนะครับ มันมีความแตกต่างของคำว่าสมาชิกกับคำว่าสับเซตนะฮะสมาชิกนี่ก็คือสมมติว่าเรามีสมาชิกก้อนหนึ่งจะต้องอยู่ภายในเซตนี้นะครับต้องอยู่ในนี้ทั้งก้อนนะอยู่ในนี้แต่ถ้าทำเป็นสับเซตจะต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นปีกกาทั้งคู่นะครับเช่นปีกกาของสามเหลี่ยม ก็ต้องอยู่ในปีกกาของสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมด้วยเนี่ยไอสมาชิกในสามเหลี่ยมเนี่ยเหมือนกันแบบนี้นะครับนี่คือความแตกต่างของสมาชิกกับสับเซตโอเคไหมฮะดังนั้นเริ่มต้นนะครับข้อที่1นะครับ เป็นสมาชิกใช่ไหมสมาชิกดูทั้งก้อนทั้งก้อนอยู่ในเซต B หรือเปล่านะฮะมีเซต1ไหมมีนะถูกต้องนะครับต่อมาครับ เซตของ1เป็นสับเซตในอะไรครับ ใน B หรือเปล่านะสับเซตก็คือดูภายในเซตนะสมาชิกภายในเซตเลข1เลข1อยู่ใน B ไหมมีเลข1อยู่ใน B อันนี้ถูกต้องนะครับต่อมาสับเซตดูภายในเซตนะฮะเซต2เซต2อยู่ใน B ไหมอยู่นะครับโอเคถูกต้องนะครับต่อมาเซตของเซต1เป็นสมาชิกใน B หรือไม่ เซตของเซต1ก็คือดูทั้งก้อนนะถ้าเป็นสมาชิกดูทั้งก้อนทั้งก้อนมีปีกกา2ชั้นนี่ของเลข1มีไหมไม่มีนะฮะไม่มีมันบอกว่าไม่เป็นสมาชิกใช่ไหมถูกต้องนะครับ สมาชิกนะตัวนี้สมาชิกดูทั้งก้อนนะฮะเซตของเลข1 2มีไหมใน B มี นะครับมีถูกต้องนะครับเซตของ1 2เป็นสับเซตใน B ไหมสับเซตดูสมาชิกครับมีเลข1ไหมมีเลข1มีเลข2ไหมมีใน B มีเลข2โอเคเป็นทั้งคู่นะครับ เซตว่างย่อมเป็นสับเซตของทุกๆเซตอันนี้ชัวร์ 100% นะฮะต่อไปข้อ8ครับ เซตของทั้งก้อนนี้เป็นสับเซตไหมสับเซตดูมี1ไหมมี2ไหมมีเซตของ1ไหมมีเซตของ2ไหมมีเซตของเซต โอ้เซตของเซต1 2มีไหมไม่มีมีสมาชิกแค่ตัวเดียวเนี่ยมีสับเซตแค่มีปีกกาแค่ตัวเดียวแต่นี่มีปีกกา2อันนั้นข้อนี้ไม่ใช่แม้มีอันเดียวที่ไม่ใช่ก็ถือว่าไม่เป็นสับเซตนะครับ ต่อมาดูข้อ C บ้างฮะ C ของเรานี่มีสมาชิกดังต่อไปนี้มีอยู่3ตัวด้วยกันแค่นี้เองนะครับ เซตว่างเป็นสมาชิกไหมเซตว่างก็ มีสมาชิกเซตว่างเดียวๆนะฮะอยู่ใน C ไหม มีเนี่ยในเซตว่างมีแน่นอนครับข้อ2เซตว่างเป็นสับเซตของ C ไหมเซตว่างเป็นสับเซตของทุกๆเซตอยู่แล้วนะครับ เซตของเซตอันนี้สมาชิกนะเซตของเซตว่างเป็นสมาชิกไหมมีเป็นสมาชิกแต่ว่าเขาบอกว่าไม่เป็นสมาชิกก็ผิดอีกครับนะ ต่อมาครับเซตของ เซตว่างจับคู่กับตัวนี้เป็นสับเซตไหมสับเซตให้ดูสมาชิกนะฮะภายในเซตนะมีเซตว่างไหมมี มีเซตของเซตว่างไหมมีถูกต้องครับ คราวนี้เป็นสมาชิกนะสมาชิกดูทั้งก้อนดูทั้งก้อนดูทั้งก้อน เซตปีกกาเซตว่างปีกกา2ชั้นมีไหมไม่มีนะฮะเซตปีกกา2ชั้นไม่มีนะฮะผิดนะครับข้อนี้ ต่อมาเซตปีกกา2ชั้นเป็นสับเซตในเซต C ไหม ดูสมาชิกภายในเซตนะครับอันนี้คือเซตของเซตว่างมีไหม มีตัวนี้มีโอเคถูกต้องนะครับข้อที่7เซตของเซตว่างจับคู่กับ สับเซตของเซตว่างเนี่ยมีไหมแบบนี้ ก็ดูสมาชิกนะเซตว่างมีไหมมีแน่นอนนะครับเซตของเซตว่างมีไหมไม่มีอันนี้ไม่มีก้อนนี้ไม่มีนะครับก็ผิดไปนะครับ ต่อมาครับข้อที่8เซตว่างอันนี้สับเซตนะเซตว่างมีไหมในสมาชิกมีเซตของเซตว่างมีไหมมีเซตของเซตว่างจับคู่กับเซตว่างได้ไหมมีถูกต้องนะครับโอเคประมาณนี้ครับ